สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนเย็นตอนแรกท่านผู้ชมนะครับค่ำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับตะวิน
สวัสดีครับ
ตะวินทำอะไรตะวิน
ปอกมะม่วงครับ
ตะวินโชคดีได้ลอตเตอรี่ ศูนย์หก <laughs> กับเจลอตเตอรี่อ้าวดีใจครับตะวิน กับเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนานๆเพิ่นจะได้โชคพี่น้อง
โดนโดน
อ่านะครับพามาพอกันยังมาแรงแต่เว้นแนวมานี่ยังท่านได้มืด
หิวข้าวแล้ว
เอาไปได้กินข้าวบ่เจ้
กินกาแฟแล้วไปกินข้าวเที่ยง
อืมเอาเอา
เอา
ยังได้คือจะกินข้าวแซ่บนะเจนะ
เอ๊ะ ไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะข้าวเที่ยง
<laughs> โดนโดนเจโดนโดนเจเพิ่นจะโชคดีพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อืม
ใบเดียวนึงดอก
เมื่อเช้านี่เจแล้วก็ย่ำนี่พี่น้องอ่าเรามักเก้าศูนย์
แมน
แต่ว่าหกศูนย์นี่เราจะไปตรงความฝันมาเลยไปเอาลอตเตอรี่
แมนของลูกสาวเพิ่นเหลือหลาย
เออ เหลือศูนย์หกตี
เหลือตัวศูนย์หก
อืม
เหลือสามใบ เจ๊เอาย่างละใบแต่วินเพิ่นเลยว่าเหลือศูนย์หกเพิ่นก็เลยได้สองใบ
บ่าวเฒ่ากะว่าอยู่พี่น้องถ้าเจลอตเตอรี่ได้ได้ฟันนะดาบแล้วจะฟันแม่น
ก็ยังว่าเขาห้องเขาห้อง
ห้องคักเลยบ่เจ เจว่า
เลขจะออกอยู่ดากรถไป
เจว่าห้องจุดนึงก่อนเสียงยังเกาะ
ว่อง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 
เสียงกล้องอยู่ในหู
กล้องอยู่ในหูเลยเลขจะออกอยู่อันดากรถอ้นท้ายรถเจ้าเด้อดาก
นึกเออ เออแต่ในความฝันเขาว่าเลขจะออกอยู่ดากรถ
แมน
เอออยู่ท้ายรถเจลอตเตอรี่ล่ะท่านผู้ชม
แมนเสียงว่องว่องกังว่านในหูนั่นล่ะ
เสียงกล้องในหูเจว่า โอ้ถ้า
แปลกับว่าเป็น
ถ้าฝันตะกอนนั่นเนาะเจเนาะ
แมน
บ่าวเฒ่าก็จะได้เอาไว้อยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดนี่ลอตเตอรี่
แมนมีดิ
เลขท้ายสามตัวมี
มี
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคดีได้เพิ่นมาโอ้เจฝันเขาเจ้าก็
บ่
สงสัยลอตเตอรี่เขาเจ้าได้อืม
บ่ อืม
ว่าถ้าฝันตะกอนนั่นตะโดนนี่ใครอยู่เนาะเจเนาะ
แมน
ผันมันว่าฝันขึ้นก่อนออกพี่น้อง
แมน
บ่าวเฒ่าก็ถามเจตลอดอยู่เจบ่ฝันมาว่าโอ
เจ๊บ่ถือหลายเจ๊บ่มีกำลัง
้
<laughs> เท่านั้น
เออก็เลยได้น้องไส้เหลือ
ค่ะ น้องไส้เพื่อนเหลือ
เออเอาได้เมนูอย่างไรเจมื้อนี่
เอาสิต้มไก่เด้สิตำมะฮุง
เจแล้วสิต้มไก่บ่
แล้วก็
อ่า
ทอดปลานี่ไหม
เจแล้วได้ไก่
ปลาแดดเดียวที่ใส่
ปลาแดดเดียว
จ้องฟิตไว้
ปลายังปลาสลิดบ่
ปลาสลิด
โอ้เอาบ่าวเฒ่ารอดตายแล้วมื้อนี้
นี่วันนั้นล่ะ บ่อึดน้ำกินเจ
อ่า บ่ได้บ่ได้จำแจ้วแล้วพี่น้องบ่ได้จำปลาแดกแล้วมื้อนี้
ต้มไก่บ้าน
เจแล้วโอ้เจไปตลาดมาบ่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะไปกับแม่หมู
อืมไปกับแม่หมู
ได้ไก่ได้ไก่ที่จริงได้บอกไผ่ผำมาอยู่ดิ
อืม เอาบัก บ่
แต่ว่ามือที่ต้องสร้างกระดูกหมูก่อน
เอาไข่ผำคือคือซื้อมาไว้มันแกงบ่แซ่บดิเจ
แซ่บแล้วเนาะ
อืม
มันเอาใส่ตู้เย็นไว้ไหม
ใส่ตู้เย็นไว้บ่
เจ๊ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
อืมไข่ผำแกงใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมูสร้างลิ้นลี่มืออื่นกระดูกหมูมาให้จักโล
อืม เออโอ้เราฝันแม่นนะท่านผู้ชมเนาะ
จะโดนดอกเบ้าเท่า
เออ บ่าวเฒ่า เอฟ ซี ก็ว่าอยู่บ่าวเฒ่า คันเก้านี่เจ้าอย่าลืมกลับหัวในเด้
กลับหัวแมนทุกที่เลยบ่าวเฒ่า
อเออ เห็นบ่
อืมแมน
อยู่ท้ายรถเจพี่น้อง
แมน
ก็อยู่ท้ายรถเจอีหลีเนาะอืม
บ่แม่นเว้ารถคันนี้ตั้งแต่พัดซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงยันนี่ก็โอเคอยู่ถ้าผู้เอาเป็นนั่นที่เอาบ่เป็นมันมันนำสองงวดมันบ่ออกมันก็มาออกอีกงวดสามหนึ่งสิแม่บ่าวเฒ่า
เออ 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 แกจะไม่ เอฟ ซี ที่มือเศร้านี่อยู่ท้ายรถเจเด้อ
ค่ะ
สองตัวตัดเอาสนอกเบาเถาว่า
แล้วว่าตัดอยู่เนาะหกประตูแปดประตู
เออ ตัดเอาคือว่ามันมีหกมีหามีเก้ามีศูนย์ให้ตัดเอา
ค่ะ
เออเบ้าเถาพันมักว่ามันไปตรงกับเก้าศูนย์
แมน
ว่าไปตรงกับเลขพี่สาว
ว่าเจโอ้ยเสียดายเสียดายหนึ่งหกเจ็ดเนี่ยเป๊ะๆเลยเนาะ
อืม เนาะเลขถ่ายสามตัวไม่โจ
แต่ว่ามันไปหาซื้อไซกับบ่ได้ดอกบ่าวเฒ่าลอตเตอรี่เพราะว่ามันห้อมแล้ว
เออ มันมือออกเลยไหมพี่น้อง
มือออกแล้ว
ถ้าฝันตัดตองวดถ้าฝันแต่ที่แรกนี่บ่อึดแล้ว
อืม ค่ะ
เออ
แมน
บ่าวเถาหั่งเดินทางสู่มือ
แมนเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมัน
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับพอดีเจเพิ่นมาจากตลาดก็เลยทายให้ เอฟ ซี ได้พอเพิ่นเจยังมื้อแรกแน่อันนี้จะข้างหมอจะเฮ็ดหยังละเจนะ
หนึ่งเข่าก้อนค่ะ
หนึ่งข่าวก่อนเอาเฮ็ดเลยเจ
หนึ่งเข่า ค่ะ
เพราะว่านะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้ตองวดเลยเด้อพี่น้องเด้อชุดล่างอย่างเดียว นะครับบ่เข้าดอกพี่น้องงวดนี่แต่ว่างวดแปดห้านี่ก็ถือว่าเข้าตรงๆ นะครับแปดห้าเข้าตรงๆงวดแปดห้าในมาล่าง
ค่ะ
งวดเมื่อกี้บ่เข้า นะครับล่างอย่างเดียวแต่ว่า ลงให้เลยพี่น้องเออหาผู้ใดมาหาผู้ใดชอบจะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนจองไว้ก่อน เออบ่เข้าดอกอ่านะครับผมเออ เข้าตั้งแต่งวดแปดห้านะครับชุดล่างอย่างเดียวก็จะลงให้
ค่ะ
เอฟซี
โอ้
ตองวด้
โอ
เออเพราะว่าเขางวดเว้นงวดอยู่
แมนแมน
งวดแปดห้านั่นตรงๆ
กับพ่อตามอยู่
อืม จังนี้แหละเจเพิ่นจะหนึ่งเขาก้อน
หนึ่งข้าวก้อน
อ่า
กะสิต้ม
ไก่สีต้มไก่
ต้มไก่แล้วกะสิทอดปลาสลิดแล้วกะสิตำบักฮุงเอ้ย
ปลาสลิดแดดเดียว
ตำบักฮุงขึ้นตำบักทั่ว
ตำหงเจ
เออ
บกทั่วอ้ำบกทั่วเป็นส้มขึ้นเป็นบกทั่วแก่แท้ละเจ
ตะ บ่แก่ที่เบาเท่า
เป็นแต่เป็นแต่นั่นแท้เบิ่งนั่นน่ะ
นี่มันแน่นบ่
เอ้ยบอบอบอ
แน่นอยู่ โอ้ยมันอวบมันบัวมันบัวแล้ว
มันอวบแล้วเบิ่งเจ
ซื้อซอยลูกค้าว่าอยากซื้อก็ได้ซื้อหมู่บ้านบอกหม้อซื้อซอยในเจ๊เจ๊ก็ได้ซื้อ
อาเจยับยับไอ้นี่ไปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง นะครับบ่เข้าได้อพี่น้องได้อชุดล่าง
เอาคือดำ
นะครับเข้าตั้งแต่งวดแปดหาพี่น้องแต่ว่าเบาเท่าก็จะลงให้ เอฟ ซี ต่องวดเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าอ่า จะได้เห็นเลยว่าเบาเท่าลงให้ต่องวดนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอันนี้ล่างอย่างเดียวพี่น้องลงให้เต็มชุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเด่นล่างนะครับเลขวิ่งล่างศูนย์ สาม ห้า นะครับเลขติดหนึ่ง หก เก้า นะครับท่านผู้ชมอ่าเน้นให้ติดหกกับเก้าท่านผู้ชมนะครับหลักศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าหลักสาม สาม หนึ่ง สาม หก สาม เก้าหลักห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้านะครับเน้นให้ติดหกติดเก้าก็คือ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้านะครับแต่ว่าชุดนี้สาม หนึ่งกะเด่นพี่น้องเบาเถาได้เน้นให้นำ นะครับนี่ละตัวเน้นตัวเด่นพี่น้อง นะครับ แต่จะเต็มชุดตรงๆล่างตรงๆนะครับงวดที่ออกแปดหาตรงๆงวดเมื่อกี้บ่เข่า แต่ว่าเบาเถาจะลงให้ต่องวดเลยอ่า ลงให้ต่องวดให้ เอฟ ซี ต่องวดเลยพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเข้างวดเว้นงวด งวดแปดหากับเข้าตรงๆเอาเสอะเข้าเจ้ อ่าจังมาเหลือใจ
เหลือใจเนาะเบาเถ่าเนาะ
เออคาดสิได้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องนะครับ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นฝันตรงกันคักไหมเออเราก็เสียดาย
เสียดายเสียดายเนี่ย้
โอ ยบ่าว
ถูกเทียวของเราก็มีแต่กลับหัวเนาะเฮาก็ลืมกลับหัวไว้
บ่าวเฒ่า นี่แหละ
แม่ที่บ่าวเถ่า
อืมลืมกลับหัวให้เพิ่นแม่เจให้ เอฟ ซี แต่ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นไอ้คันผู้เพิ่นกลับเพิ่นก็จะโชคจะหมานล่ะพี่น้องบ่หมานก็บ่เป็นหยังนะครับอ่าท่านผู้ชมเอางวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะสู่กันต่ออ่าสู่กันต่อ
นี่ล่ะขั้วบะโลกทรงเปง
อ่า
วิถีชีวิตคนบ้านๆเนี่ยสิล่ะเซอะเขาเอิ้นเซอะเขา
อ่า ธรรมดาบ่ค่อยเห็นเจเพิ่นดอกพี่น้อง
โอ้ปวด
อ่าความเด้อเจเตาเจ
มันเดียน
เจ๊ก็มักจังซี่บ่อยากเข้าในนั้น
เออ เออเออตะวินได้สองใบลอตเตอรี่
ค่ะ
เออลูกสาวเพิ่นเหลือพอดีนะครับ ตรงกับฝันพอดี อืมฝันคักอยู่นะเจเนาะ
ค่ะ
อ่าอ้าวมีผู้ใดโชคผู้ใดหมานในบ่พี่น้องนะครับบ่โชคบ่หมานก็สู้กันต่อนะเจ สู้ต่ออ่านี่แหละอ๋อคือว่าปั่นกินข้าวต่ออะไรเจ
อยู่อันโจ๊กเขาเย็น
อืม
จะได้เขาเย็น
ยกข้าวเย็น
ค่ะก็สิต้ม
อ่า ไปสิต้มไก่
มื้อแรกก็แล้วดอกก็สิให้แม่หมูย่ำมาคุ้งให้
เอาจังมากิน จังมากินข้าวน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับมื้อนี้เจเป็นได้ไก่มาต้ม
ไก่มาต้ม
ไก่มาต้ม
ค่ะ
อืม กับปลาสลิดแดดเดียว
ปลาสลิดแดดเดียว
ปลาสลิดนี่บ่าวเถามักอยู่ท่านผู้ชมนะครับผมเออ
เนี่ยเดี๋ยวเจ๊สิทอดปิ้งว่าแซ่บดอกพวกนี้มันต้องทอด
เออ แมน
กับมันแห้งมันต้องทอด
บังน้ำได้เจเด้อ
บ้างแล้ว
บังแล้วไอ้ที่ไอ้ที่เจเฮ็ดแดดไว้เห็นบ่
บ้างตาปุ่นเหรอ เออเจ๊ใส่ฟิตไว้
<laughs> ปลาสลิดแดดเดียวท่านผู้ชมอืมเอาจะมากินข้าวแรกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
แม่น ค่ะ มาเด้อค่ะ
อ่านะครับก็ลงให้ตองวดเลยพี่น้องนะครับเพราะว่างวดเขากับเขาอยู่ชุดล่าง
ค่ะ
งวดแปดหาเนี่ยก็เข้าตรงๆ
ค่ะ
อ่างวดเมื่อกี้บ่เข้าดอก
แม่น
<laughs> แต่ว่างวดนี้จะลงให้ เอฟ ซี ตองวดเลยพี่น้องให้ เอฟ ซี เห็นว่าบ่าวเฒ่าลงให้ตั้งแต่ตองวด
ค่ะ
นะครับ อืมศูนย์หกนี่ผู้ใดว่าเจ๊ขยับกล้องเขาอีกศูนย์หกนี่ผู้ใดว่าตัวเก้ากับตัดออกกันได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเอานี่ละศูนย์เก้านี่ตัวเก้านี่มีตัวเน้นศูนย์หก ศูนย์เก้า สามหก สามเก้า ห้าหก ห้าเก้านะครับพี่น้องแล้วก็สามหนึ่งตัวเด่นตัวเน้นนะครับหรือผู้ใดมักเน้นเอาหน่อยๆเอาลักนี่ครับเอาศูนย์เก้า สามเก้า ห้าเก้าเอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้ท่านผู้ชมชุดล่างอย่างเดียวนะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชุดล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเถาล่องให้เต็มชุดก็จะเก้าคู่นะครับผู้ใดมักหน่อยคู่กะศูนย์หก ศูนย์เก้า สามหก สามเก้า ห้าหก ห้าเก้าเอาแค่หกคู่นี่ก็ได้ตรงๆนะครับถ้าผู้ใดว่าศูนย์หกออกแล้วเอาสามหนึ่งเข้าไปใส่แท่น
ค่ะ ค่ะ
ตัดศูนย์หกออก
ค่ะ
นะครับเอาแค่นี้เอาพี่น้องบ้านนี้เจเพิ่นเฝ้ากินข้าวให้เจเพิ่นเฝ้านอน
นึ่งข้าว ค่ะ
จะได้เฝ้าฝัน
<laughs> กระสอนเขาก็เจ๊ฝ้าฝันเจ้าเนาะ
เออนะครับ
ก็นอนตะเวนอยู่ดอก
บุตรหลายพี่น้องหาเจแล้วฝันหาเราบ่ฝันก็คือบ่ฝันเลยพี่น้อง
ค่ะ
โดนๆกันแล้วว่าคันเราฝันเกี่ยวกับรถนี่แม่นอยู่นะเจเนาะ
ค่ะ
อืม <coughs> ต้มไก่ใส่ยังไงเจ๊
ใส่บักบักขามอ่อนบักขามเจ๊เจ๊ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
ขาบอล เมื่อคืนบ่าวเฒ่าไอ้เจแล้วก็ซื้อปลา
อันเจ๊สีนัวๆเนาะ
เจแล้วก็ต้มปลาใส่บักขามมื้อนั่นล่ะ ที่บ่าวเฒ่าบักขามพ่วงใหญ่ๆมื้อนั่นล่ะที่เจ
ขามมือ นี่ดิ
เออ ต้มไก่ใส่บักขาม
แช่น้ำไว้ต้มข้าวเดียวเพราะว่าไก่มันบ่แก่เบาเท่าแล้วก็จะกินแล้วก็ตำ
อืม อืม จังไหนคือคือหมักไก่แต่ที่จริงมีแค่ปลากับนี่ก็พอแล้ว
บ่มันบ่มันบ่แล้วคาบเขาดอกมีอย่างเดียวเจ๊เป็นคนอันแบบว่าต้องกินสองอย่างสามอย่างสิยังแซ่บ
กิน จักแล้ว กิน อืม ไก่กินดูกับบ่าวเฒ่าก็บ่ค่อยนั่นนี่พี่น้องมื้อนั้นก็
บ่เฮาต้องกินสดฮ้อนๆอย่าไปสดตอนเย็นบ่แซ่บ
เออ
ฮะ
สั่งว่าแท้
เออ
เอาอีหลีคันต้มไก่บ่ฮ้อนๆบ่แซ่บแม่หมู
เออ อืม
เสียอรรถรส
อืม เออ อืม
มันต้องกินฮ้อนๆสดฮ้อนๆเออฮะ
ห้ามเป่าเด้อ
เออ
ห้ามเป่า
ห้ามเป่า
เออ
มันมักฮ้อน
โป่งละกินโลดโอเคเลย
แม่น
เออ หนึ่งข่าวก่อนพี่น้องเจแล้วจึงจะต้มไก่นะครับท่านผู้ชม
ข้าวเดียว อันหนึ่งไก่
เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็ดีใจครับผู้ถูกรางวัลได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับบ่ถูกรางวัลก็สู่กันต่อนะครับผมอ่าลงให้ต่องวดเลยชุดล่างอย่างเดียวนะครับเข่างวดเป็นงวดอยู่ท่านผู้ชมนะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องแต่ว่าถามักก็หาสั่งจองลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อ
แม่ดีใจน้ำเพิ่น ค่ะ ค่ะ
นะครับเบิ่งไว้ก่อนนะครับผมบ่มักกับบ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อมีเข่ามีหลุดนะครับอ่าย่ามเข่าก็
เขาเนี่ยบ่เขากับบ่เขา
อ่า อ่าย่ามบ่เข่าก็มีนะครับท่านผู้ชม
คือเจนี่แหละบ่เขาสามงวดละ สี่งวดละ
เออเอานะครับพอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
อ่าขอบคุณค่ะเจ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเอฟ
ลอตเตอรี่
ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ